Five, four, three, two, one, go.
เป๋นหลักประกันชีวิตว่าลูกของเฮานี่จะเป๋นคนตี้มีอนาคตตี้สดใส จะไปทำก๋านทำงานตี้อื่นตี้ไก๋ต่างบ้านต่างเมือง จะต้องอย่างน้อยก็ปริญญาตรี ไปทำงานภาคกลางพ่อง ภาคตะวันออกพ่อง ไปใต้ไปเหนือ เมื่อเดี๋ยวต้องเฮียนกั๋นนัก เฮียนภาษาไทยบ่ปอ เฮียนภาษาอังกฤษ เฮียนภาษาจีน เป๋นเครื่องมือสื่อสารในก๋านทำมาหากิ๋น อายุ 25 จบปริญญาตรีแล้ว ปริญญาโทแล้ว ได้ก๋านได้งานเป๋นหลักเป๋นฐาน เป๋นหลักเป๋นแหล่ง เรียกว่ามีเครื่องมือหากิ๋นแล้ว มีความฮู้แล้ว 25 ปี๋นี่ก็เรียกว่าสามารถตี้จะตั้งตนตั้งตั๋ว ทำงานราชการ รัฐวิสาหกิจ เป๋นลูกจ้าง เป๋นพนักงาน ก็ได้ทั้งนั้น ถือว่าเป๋นอาชีพตี้สุจริต อันนี้ก็เรียกว่าเป๋นวัยก๊ก ประก๋านตี้สาม เรียกว่าเป๋นวัยเพียร ต้องขยันหมั่นเพียร 25 เถิง 60 ปี๋นี่ต้องเป๋นวัยเพียร ต้องเร่งรีบ โอ้ระเหยลอยชายบ่ได้ละ ต้องหมั่นขยัน เก็บเงินเก็บทอง เก็บข้าวเก็บของ สร้างฐานะ สร้างฐานะ สร้างครอบครัว วัยเพียรต้องขยันหมั่นเพียร อันนี้ก็เป๋นสิ่งสำคัญ คนเฮา ตุ๊เจ้าเฮาก็หมั่นขยันหมั่นเพียรในกิจก๋านงาน ในก๋านกิจวัตรของสงฆ์ คนบ้านก็หมั่นก๋านคนบ้าน ตุ๊เจ้าก็หมั่นก๋านตุ๊เจ้า เป๋นวัยเพียร 60 ปี๋ เป๋นข้าราชก๋าน เป๋นรัฐวิสาหกิจ เกษียณอายุ 60 ปี๋ 60 ปี๋นี่พักผ่อนแล้ว ลุงเฮียนี่ 90 แล้วเดี๋ยวนี้ นั่งนี่ ลุงเฮียนก็เกษียณ เกษียณในก๋านทำบุญ เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าเป๋นวัยเพียร ขยันหมั่ เพียร ประก๋านตี้สี่ก็เรียกว่าไว้พักผ่อน อายุ 60 แล้ว ต้องพักผ่อน เพราะก๋ำลังวังชาก็ลดน้อยถอยลง ความจ๋ำก็บ่ค่อยดี จะเฮียนหนังสือหนังหาก็ความจ๋ำท่องหนังสือก็จ๋ำยาก อ่านหน้าลืมหลัง อย่างเงี้ย มันเป๋นวัยต้องพักผ่อนแล้ว แต่ตุ๊เจ้าเองยังบ่ได้พักผ่อนเด้อ 80 ปี๋เกษียณอายุนะ ตุ๊เจ้าเอง 80 ปี๋ นี่ตี้นั่งอยู่นี่ตุ๊เจ้ายัง 60 ปี๋จะนัก จะทั้งหมดเลยนี่ 60 ปี๋ เรียกว่าไว้พักผ่อน คนบ้านนี่จะชอบพักผ่อนอยู่กับลูกกับหลาน ดูแลครอบครัว อายุนักขึ้นก็เข้าวัดเข้าวา เพราะว่าอยู่คนเดียวบางทีมันก็บ่ได้ ต้องใจ๊สมอง อยู่ปัจจุบันนี่ก็ดีหน่อย บางตี้บางแห่งก็มีชมรมผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงวัย มาพบมาปะกั๋น อู้กั๋น ก็เป๋นอัลไซเมอร์ สมองบ่นี่ สมองมีก๋านเฮียนฮู้อยู่ อันนี้ก็เรียกว่าเป๋นวัยพราก สุดท้ายก็เป๋นวัยพราก 70 ขึ้นไป วัยพรากจากกั๋นไปแล้ว เฮาอย่าได้ประมาทว่าขณะนี้เฮายังสบายอยู่ แข็งแรงอยู่ เฮาอย่าประมาท 70 ปี๋ โรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนแล้ว สามโรคสี่โรค 7 วัน 10 วัน เดือน 2 เดือนก็ไปพบหมอ เจาะเลือด ตรวจความดันเบาหวาน เป๋นอย่างเนี้ย เวียนกั๋นอยู่อย่างนี้ เป๋นวัยพลัดพรากต้องจากกั๋นไป จากกั๋นไปแล้ว บางทีสามีไปก่อน บางทีภรรยาไปก่อน โบราณท่านกล่าวไว้ว่า จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันยามตายได้เห็นน้ำตา ยามใดเล่าที่เราควรจะเห็นใจกัน หนึ่ง ยามจน สอง ยามเจ็บ และสาม ยามจาก สามเวลานี้แหละเป็นเครื่องวัดค่าราคาน้ำใจของคนเรา พอมางานศพ เราจะสังเกตว่า คนใดมา คนใดบ่มา ใผฮักใผจังกั๋นจะฮู้กั๋นหั้นแหละ คนตี้จังกั๋น บ่ถูกกั๋นนี่ บางทีก็ถือคติว่า ต๋ายบ่เผา เผาบ่เหยียบ อย่างอี้ก็มี เรียกว่าก่อเวรก่อกรรม อันมาข้ามภพข้ามชาติ เฮาต้องฮู้จักอภัยซึ่งกั๋นและกั๋น อย่าถือโทษโกรธเคือง ตี้แล้วก็แล้วกั๋นไป ตี้แล้วมันว่าผิดหูผิดต๋าผิดใจ๋กั๋น ก็ทำเป๋นเฉยๆ ไปเหีย มันมีเป๋นธรรมดาของคนเฮา โบราณเปิ้นก็ว่า คนรักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนเสื่อ เฮาจะเก๋ณฑ์คนทั้งโลกมาฮักเฮาก็บ่ใจ้ จะเก๋ณฑ์คนทั้งโลกมาจังเฮาก็บ่ใจ้ ก็ถือว่าเป็นธรรมดาของสังคมมนุษย์ คนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนเสื่อ ที่เขาจังก็ทำเฉยๆไว้เหีย บ่ได้ต่อปากต่อคำเขา ให้อภัยเหีย อยู่กันไปบ่เมินก็จะจากกันไปแล้ว อันนี้แหละ ห้าวัย เฮาจะต้องครองตั๋วให้ครบห้าวัยด้วยกั๋น สรุปแล้ว วัยต้นต้องสร้างหลักฐาน วัยกลางต้องสานหลักแหล่ง วัยสุดท้ายต้องแต่งหลักธรรม วัยต้น ดังตี้ได้กล่าวมา สร้างหลักสร้างฐานก๋านศึกษา สร้างบ้านสร้างเฮือน สร้างครอบครัว สานหลักแหล่ง แต่งหลักธรรม ฟังน้ำฟังธรรม เอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติ โบราณเปิ้นกล่าวไว้อีกอย่างนึ่งว่า คนเฮานี่ต้องผ่านมาสามน้ำ หนึ่ง อาบน้ำร้อน สอง หย่อนน้ำสังข์ และหลั่งน้ำตา ต้องมาผ่านมาสามน้ำ อาบน้ำร้อน เฮาเกิดมาใหม่ๆ ต้องอาศัยน้ำร้อน อาบน้ำเช็ดตั๋ว หื้อเกิดความสะอาดสะอ้าน อาบน้ำร้อน บางทีเฮาจะปรับอาศัยประสบการณ์เดินเกิดเมิน อู้กับละอ่อนละเด็กคนหนุ่มว่า แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน คือผ่านประสบการณ์ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมานัก ผ่านปัญหาอุปสรรค เฮียนฮู้มานัก ความผิดพลาดหื้อเฮาเป๋นครูบาอาจ๋ารย์สอนใจ๋ตั๋วเก่า ต่อไปก็จะบ่ได้ทำผิดอีก ผ่านประสบการณ์ อาบน้ำร้อน หย่อนน้ำสังข์ ถึงคราวตี้จะต้องมีครอบครัวก็แต่งงาน ครองรักครองเรือนกั๋นไป สุดท้ายก็จากกั๋นหลั่งน้ำตา สุดท้ายก็มาปบกั๋นตี้บนเมรุ เพราะฉะนั้นวันนี้เฮาท่านทั้งหลาย ได้มาประชุมเพลิงศพตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าหัววัด โดยเฉพาะตุ๊เจ้าหัววัด เป๋นพระตี้ได้บริหารงานคณะสงฆ์ครองวัดครองวา เป๋นผู้นำจิตใจ๋ของศรัทธาญาติโยมมา บางคนก็ บางรูปก็ 50 ปี๋ 40 ปี๋ ต๋ามจั้นต๋ามลำดับไป ก็ถือว่าเป๋นผู้ตี้เสียสละ เสียสละความสุขทางโลก มาอยู่วัดอยู่วาตั้งแต่เล็กแต่น้อย นำศรัทธาไหว้พระฮับศีล หื้อศีลหื้อปอนศรัทธา ดูแลวัดวาศาสนาแตนศรัทธาญาติโยม ญาติโยมก็เป๋นผู้อุปัฏฐากอุปถัมภ์บำรุง ก็อยู่ได้อย่างลักษณะนี้ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศชาติของเฮา จะดำรงคงมั่นอยู่ได้ก็อาศัยวัดวาศาสนาพระมหากษัตริย์ อาศัยซึ่งกั๋นและกั๋น ดังได้กล่าวมา เพราะฉะนั้น เตสนาวสาเน ในอวสานกาลเป๋นตี้จบลงแห่งพระสัทธรรมเทศนา อาตมาภาพ ขออ้างเอาบุญกุศลคุณงามความดีทักษิณาทานที่คณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญหื้อเป็นไปในวันนี้ จงไปจุจอดรอดถึงยังจิตวิญญาณ ของหลวงพ่อพระครูสมุห์สุพัฒน์ ฐิตสังวโร อดีตเจ้าวาดวัดน้ำล้อมผู้ถึงแก่การล่วงลับดับขันไปมาดแม่นว่าดวงวิญญาณของหลวงพ่อจะไปสถิตสถานณที่ใดก็ตาม จงมารับทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้ว จงสำเร็จเป็นประโยชน์ในสุคติสัมปรายภพ สมตามเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกประการ พร้อมกันนี้ก็ขอหลวงพ่อได้ย้อนรอยถอยหลังอำนวยอวยพรหื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จงปากันอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาแผ้วพาน มีชีวิตมีความรุ่งโรจน์โชตนาการ ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาตลอดกาลทุกท่านทุกคนด้วยเถิด อาตมาภาพชี้แจงแสดงธรรมา เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา มาพร้อมกันนะ ช่วยกันจับแตะหลังกันก็ได้ครับแตะหลังกันเอา นั่นถือว่าได้เป็นหลานนะ ถ้าคนไหนได้มาเกณฑ์ก็ดีเดี๋ยวหลวงพ่อจะจำก็ได้นะ นั่นเอาแตะหลังกัน อ้าวเรียบร้อยครับไปนั่งที่เก่าเนอะเดี๋ยวเราจะฮับปอนกันเทศนา
ยะถาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
สาธุ สุดท้ายคุณได้หลวงพ่อ ต่อจากนี้ไปพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้ไปนั่งที่รถรางรออยู่แล้ว แล้วจะได้นิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่บนศาลาด้านบนนะครับ รถรางเตรียมรถไปได้เลยเนอะ พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้า ก็จะได้ บ่ฮื้อเปิดเตียวนะฮื้อนั่งรถรางไปส่วนศรัทธาบ่ต้องลุกเตียโฮงตานยังบ่เปิดเตียเนอะเขาจะเวนตานให้ก่อย ตอนนี้ 11 โมงเขาจะตานเขาจะโอกาส